สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับครับต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ตามน้องไป raid บ้านมานะฮะก็คือได้ของมาพอสมควรเลยนะครับครับแล้ววันนี้ผมก็ว่าจะตามน้องมา raid บ้านต่อนะครับเดี๋ยวน้องก็กำลังขับรถโชเวหาดูนะครับว่ามีที่ไหนให้ raid มีที่ไหนน่า raid บ้างนะครับแต่อันนี้เหมือนว่าเขาจะเป็นซุ้มขายของผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบ้านฟาร์มของเขาด้วยหรือเปล่านะครับ เห็นน้องว่าน่าจะไม่มีของนะน่าจะเป็นแค่แคมป์ขายของอย่างเดียวเนี่ยครับ น่าจะไม่ raid หลังนี้ต่อนะฮะคงขับไปหาดูเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เซิร์ฟนี้ก็เหลืออีก 4 วันก็จะจบแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือเดี๋ยวรอน้องแนะนำอีกทีนึงครับ เห็นน้องบอกว่าอาจจะต้องหาคนเพิ่มนะ เพราะว่า 2 คนน่าจะยังคนคงไม่พอนะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าผมมีเวลาว่างหรือเปล่านะช่วงที่เหรียญตกหรือช่วงชิงเหรียญนั่นเองนะครับครับถ้าเซิร์ฟนี้จบแล้วผมคิดว่าจะไปเล่นเซิร์ฟมาตรฐานนะครับ เพราะว่าเห็นมีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ลงเซิร์ฟมาตรฐานนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆอยากมาลงมาเล่นด้วยกันมาฟาร์มด้วยกันสนุกๆนะครับเอาแบบว่าไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะไม่มีเวลาว่างมากนะครับ ก็สามารถมาจอยเล่นด้วยกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเลขเซิร์ฟเวอร์โซนมาตรฐานไว้ให้นะครับ แต่ก็คงหลังจากเซิร์ฟนี้ก่อนนะครับ โอเคดูซิว่าน้องจะ raid หรือเปล่านะครับ หลังนี้ น่าจะเป็นบ้านร้างนะครับ กลับมาแล้ว ครับหลังจากที่ขับรถวนอยู่นานนะครับ ก็คือน่าจะไม่มีนะครับ น้องก็เลยว่าเดี๋ยวเอารถมาเก็บก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าผมก็น่าจะหาฟาร์มแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวน้องอาจจะไปวิ่งดูแถวๆรอบๆนะครับ ว่ามีบ้านหลังไหนน่า raid บ้างแล้วก็เดี๋ยวน้องอาจจะตามไปช่วยกัน raid นะครับ ครับหลังจากที่น้องไปวิ่งหาดูบ้านนะครับ เหมือนว่าจะมีคนมาบุกบ้านเรามาสร้างแคมป์ไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมา raid บ้านเราหรือเปล่านะครับ แล้วคือตอนนี้น้องไม่อยู่ด้วยนะครับ airdrop ก็กำลังตกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องไปที่ airdrop ด้วยหรือเปล่า ผมก็ยิงไม่ค่อยเก่งด้วยแล้วน้องก็ไม่อยู่ด้วยนะครับ โอ้ยงานจะงอกไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะฮะ ดูข้างหลังนะครับ เอ้ย เฮ้ย เกือบตายนะครับ เดี๋ยวเรียกน้องก่อนนะครับ มีคนมาบ้านเรา เดี๋ยวดูซิว่าไม่รู้ว่ามันมาเลทหรือเปล่านะครับ แต่เห็นว่ามาสร้างแคมป์อยู่ข้างบ้านเราก็ผมคิดว่าอาจจะเลทบ้านเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอน้องกลับมาช่วยก่อนนะฮะ คือผมก็ไม่กล้าไปบวกคนเดียวนะครับ เพราะว่าผมก็ยิงไม่แม่นนะครับ ไม่รู้ว่ามากันกี่คนนะฮะ เดี๋ยวลองวิ่งดูรอบๆก่อนนะครับ เหมือนจะมา2คนนะครับ โอ้ <laughs> ระเบิดปลาไม่ออกไปข้างนอกนะฮะ นั่นไงครับ มันเลทเราแหละ โอเค เดี๋ยวรอน้องมาช่วยก่อนนะฮะ ตอนนี้ประตูเราก็แตกแล้วนะครับ เอื้อ โดนจนได้นะครับ โอเค น้องน่าจะใกล้มาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรารีบเกิดมาเติมดีกว่า โอเค ตอนนี้น้องเรามาถึงแล้วนะครับ ก็คือน้องจัดการไปแล้วคนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรีบออกไปช่วยน้องเลยดีกว่านะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ น้องจัดการหมดเลย ประตูหายไปแถบนึงนะ ประตูหน้าบ้าน น้องน่าจะเข้าไปเอาระเบิดมา ระเบิดแคมป์มันนะครับ มันน่าจะมีเตียงอยู่ที่แคมป์ด้วยนะฮะ ตอนนี้น้องก็ได้ระเบิดแคมป์มาแล้วนะครับ โอ้โห เตียงเพียบเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเอาระเบิดมาเยอะไหมเดี๋ยวให้น้องจัดการเก็บให้หมดเลยนะครับ โอเค น้องระเบิดบิวละ เนี่ยมันเกิดมาพอดีเลยนะฮะ เหมือนว่าจะมีรอยเท้านะฮะ เฮ้ย โอ้ย ปืนกล ปืนอูซี่ยิงโคตรเบาเลยนะ โดนอย่างเบาเลยนะฮะ โอ้ย ปืนทำไมมันเบาอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ เหมือนว่ามันเติมมาไวมากเลยอะ เพราะว่ามันไม่น่าจะเกิดจากเตียงนะฮะ น่าจะวิ่งมาจากบ้านมันนะฮะ น้องน่าจะเก็บของไว้หมดแล้วนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่เมื่อกี้นี้ก็พวกมันก็ไม่ได้มาบุกบ้านแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนว่าน้องอะมาวิ่งฟาร์มห้องม่วงนะครับ เหมือนว่าน้องจะโดนดักนะครับ อันนี้น้องก็ตายแล้วก็เกิดมาใหม่ไปเตรียมอาวุธมานะครับ อันนี้ผมก็มากับน้องด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นพวกแก๊งเดียว แก๊งเดิมที่ไป raid บ้านเราหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวดูซิว่า น้องบอกว่าน้องโดนดักนะครับ ไม่รู้ว่าพวกไหนนะที่ดักน้องนะฮะ โอเค เดี๋ยวให้น้องนำทัพนะฮะ เนี่ย มีปืนสไนมาด้วยนะครับ โอ้โห ทำไมมันยิงยากขนาดนี้ <laughs> นี่ยิงไม่โดนเลยนะฮะ ครั้งแรกเลยนะครับ ปืน โอเค เดี๋ยวเราให้น้องอยู่เป็นทัพหน้าก่อนนะ เดี๋ยวเราคอยเติมเอานะฮะ โอ้ยยิงไม่โดนนะ อันนี้ผมก็เอา M4 มาใช้ด้วยนะครับ ดูซิว่า M4 จะ ยิงเข้าหรือเปล่านะฮะ โอเค น้องจัดการละ อ้าว มันเกิดมีเกิดนะครับ อ๋อ โอเค เหมือนว่า อุ้ย เหมือนว่าข้างหลังจะเข้านะครับ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย น้องจัดการมันเร็ว โอ้ย เรียบร้อยนะครับ ตาย M4 เหมือนกันนะฮะ เรียบร้อย ปืนสไนผมตกแล้ว โอเคครับ อันนี้เราก็วิ่งตามมาอีกรอบนะ เผื่อว่ามันยังไม่ไปไหนนะครับ เฮ้ย อยู่นี่ น้องโดนแล้วนะครับ โอ้ย ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ผมยิงไม่เข้าเลยฮะ สงสัยต้องไปเข้าคอร์สฝึกยิงหน่อยนะครับ โอ้ย ยิงไม่โดนจริงๆด้วย ไม่ ตายเลย ครับ หลังจากที่ตายเมื่อกี้นี้ก็คือมันก็ <laughs> ขโมยรถไปแล้วนะครับ โอ้ย จบเลยนะฮะ ตอนนี้ไม่มีรถขับแล้วนะครับ โอ้ย พลาดเลยนะฮะ แล้วไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่ตรงไหนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านที่โดน raid ไปแล้วนะครับ ครับ part นี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมคงต้องไปเข้าคอร์สฝึกยิงสักหน่อยนะครับ เพราะว่ายิงใครไม่ค่อยจะตายเลยนะครับ ยิงไม่โดนนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาถึง EP นี้นะครับ อันนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ เหลืออีก 4 วันเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับผม